ยสะออนหลานเบิ่งแหน่แม่แม่
หันหน้าลูกให้ไปนะ
เพิ่นมาทำบุญเพิ่นเลยเอาอั่นเสื้อผ้ามาฝากหลานพร้อมพะนะ ก็เอาเสื้อผ้ามาให้ลูกชายมื้อนี้นะครับ
จับแก้มย่าตีหน่อย
เออจับแก้มย่าตีเลย
ได้แม่หันมาเบิ่งแหน่แม่
เอ้
เออ
ย
ไม่บายก่อนไม่บายไม่แม่ยาย่ายาย่าจ้ะครับ
บ๊ายบาย มามาแม่แม่มาให้ให้
ตรงนี้ใส่สุดใหม่เบิ่งแหน่เบิ่งแหน่วู
ยา
้
โอ้ตาหักัอ่ะ
ย่าคร บออกแกนมาเที่ยวทะเลคร
เฮ้ยรอหลายตัวนี้
เด้
ับมาเที่ยวทะเลกับพ่อพ่อครับ
ย
หล่อ
อื
คิดถึงยาย่า
ไหมครั
ม
นะคิดถึงยาย่า
บ ออร์แกนหล่อไหมครับแม่แม่
รอไหมครู
ยาย่าสิ
เออย่าย่า
เออ
ย่าย่าจ๋า
ลืม
ผมบักลาตรงสะย่าจะแคะผมให้บักลาเด้
คนเมืองคลิปหลายหลายไทยออกแกนนี่
อืมแม่น
ก็ชอบไงมันน่ารักไงขนาดแม่แม่ยังโอ้ยตายแล้วโอเค
น่ารัก เมื่อวานนี้ขี่
ออกไม่ได้เลย
ขี่คอพี่เหรอ
กี่ข้อใคร
ขี่คอพี่อะไรนะพี่พีท
พี่พีท
แม่
เหรอ
พี่พีท
แม่แม่จับไว้ดิ
ไปนำกันลองสองลองสองอยู่เนาะ
แม่จับไว้ดิ
เออ อ่า
ยาตีจะให้ขี่คอยาตีมั่ง
อ่ะ
เอาลูกๆไป
เจอ
นี่ยาตีจะใช้
อย่ายมหัวย่านะ
ยุมหัว
อยู่หัว
ยุมหัวย่าเลย
อยู่หัวจับผมเลย
เอาถ่ายรูปให้หน่อยอีแม่ตุ๊ก
อีแม่จับตูดอีแม่จับตูดดิมันมัน
ถ่ายดีๆด้วย
อีแม่ถือที
อีแม่
เพราะว่าจะเอาลงคลิปเพราะว่าจะเอาลงคลิป
อีแม่ถือที
อีแม่จับตูดขึ้น
ดูหน้า ดูหน้าลูกก่อนว่าโอเคยัง
แม่จับตูดขึ้นอย่างนี้เพราะว่ามันเอียงลูกเอียง เออ
แม่เอาแม่ครึ่งตัวนะแล้วเอาหลานมากกว่า
เออครึ่งตัวเอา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 หลานมากกว่า
เอาแกนลูกหันหน้ามาทางนี้
หันหน้าดีๆ
อ่า
เอ๊ะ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 
โอเค ได้ไหม
อุ้ยตายแล้วหล่อมาก
เอาหลานนะอย่าเอาย่า
เธอ
ย่าไม่เอาหรอกเอาหลาน
เอาหลานเอาหลาน
โฟกัสหลาน
เอาให้มันลงคลิปได้เด้อเฮ็ดดีๆเอาไปลงคลิปได้น่ะ
เอาเหรอ เอาก็ใช่ไง
ใช่เอาเป็นภาพนิ่งอ่ะ
แม่จะเอาเหรอเอาเอาทั้ง
เอาพานี่แล้วก็ไปตัดเอา
ใช่จะเอาภาพนิ่ง
ตัวเลยนะอันนี้
เดี๋ยวถ้าจะตัดไปลงแล้ว FC ตัดอยู่นี่ไปลงแล้วพอได้คลิปคลิปสัตว์คลิปเปะ
โอเคได้
แม่แม่
เออ
แม่จะมาตัดอันนี้ก็ได้อีนี่
เออ ตัดเอาของลูกก็ได้ตัว
อาบ
บายหัวยายาก็ได้ลูก
อย่างนี้แม่อีแม่อีแม่ดันตูดลูกหลานขึ้นมาเพราะว่า
เอ
เออเพราะว่าเขาไอ้นี่
อใช่
โอเคอย่างนี้นะ
เออนั่นแหละ
แม่จะ
นั่นแหละ
โอเคไหม
อ่ะโอเคหนึ่งสอง
อย่าขี่ใส่ใส่ยาได้ลูกนะ
เยี่ยวใส่เลย
ฉี่แล้วเยี่ยวใส่ย่าตีเลย
ขี่ใส่ยาจะได้ย่าจะได้โดนหวยสามตัว
โอเค
โดนเฮงๆไง
อืม
หลานขึ้นหาหลักเถอะวะ
ไหนดูสิ
น่ารักจ้าลูกเท่ากันรอมา
อืม
อ๋ออย่างนี้สิแม่เขาก็ยืนเนี่ย
เออ ใช่
หาที่ยืนให้หน่อย
เอ๊ะน่ารักอ่ะ
ฝันฝรั่งเนาะ
ฝรั่งเนาะ
โอ้ยภาพนี้ภาพนี้นะ
เกาหลีเนาะ
ภาพนี้ก็เอา ตลกดี
แม่ต้องเอาเรียวๆ
อ่ะอีเวตุก
ได้แม่
นะ
อ่ะอ่ะน้อง
ได้
อ่ะยืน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 อ่ะเดินเดินเดิน
แม่ไงน่ะเดินน่ะ
เออโอเคโอเค
อ่ะเดินลูกเดิน
เอาถ่ายคลิปก่อนแม่อย่าเพิ่งให้เขาเดิน เนี่ยเอาถ่ายคลิปให้ก่อนพาเขาเดินเนี่ยโอเคโอเคโอเค
ทำไมแกบอกทำผมไปทั่วเลยนะย่าย่านี่
รองเท้าเปื้อนหมดแล้วย่าย่าเว้ยแต่แล้ว
คือ
ทำผมไปทั่วเลย
แต่รัก
น่านอน
นะ
น่ารักจังเลย
น่ารักเลยลูก โอ้ยเนาะ
รู้ถ่ายยังไม่น่าเชื่อ
ทำผมไปทั่วเลยนะ
อืม
เอาหน้าผมขึ้นหน่อย เออ โอเค
ใส่ฮอดสุดสูทใส่ฮอดสุดอัน้นี้เนาะ
เอ ย
เออ
อืม
เอ้ยโอ้ยโอ้
โอ้ย
ว้า
โอ้ยโอ้ยไปให้เจ้าสามสองตัวสามตัวเจ้าก็ว่าเอาเนาะเนาะเนาะ
ว มันหล่อค่ะ แม่มีอยู่ชุดหนึ่งลูกใส่มันเป็นผ้าสก๊อตเนาะแม่เนาะ
อืม
ดำสวยมาก อันนั้นก็สวยแขนยาว
เออสกัด
ไม่ถ้าเป็นสุ
อืม
อันนี้ก็รอแล้วล่ะเด้อขนตาเจ้าหนูเนาะอีคอมเพิ่ง
เดี๋ยวนี้มันก็รัก
รองเท้าก็
ไผเห็นไผ
สะออน
เออ
สิบ่หลง
สะ
รองเท้าแม่
วะ
ออน สะออน
แม่ตุกอยู่ดีๆด้วยสิไทยกับหลานให้นี่หันมามาอย่าแงกออกไปห้าหลานถึงตัวเออนั่นล่ะ
เออ เอาเข้าใกล้
เดี๋ยว
อืมโอเค
อ่ะ
เอาหลานหันหน้าออกมาเนี่ยโอเค
ๆ จับหันหน้าหันหลังบอกละ
เอาเบิ้งหนึ่งสอง
ร้านบอกไอ้นี่หมดแล้ว
เออ
งงหมดแล้ว
โอ้ยตายแล้วผมเหม็น
หัวเหนียวหมดเลย
แม่หันหน้ามา
เทิงเอาไปเทิงอั่นเทิงเอาไปฮอดตี๋น้อยพู้นเนาะ
อย่าไกลลูกอย่าไกลหลานไหล
จัก
อย่าไกลหลานไหลหันไปไกลๆหลานเจ้าน่ะเออนั่นแหละนะจังแม่นโซก
อืม แต่ว่าควันตีน้อยเข้าหัว
แม่นเนี่ย
โอเค
ควันตีน้อยเข้าหัว
ผู้ใดสิรอซ้ำข่อยในโคก อันนี้ อันนี้ อันนี้
หัวเหม็นอีหลีเนี่ย
ว่าแม่นอยากสาให้นี่จังเลยยังวะ
หัวเหม็นสิไอ้นี่ไงไอ้ควันตีน้อย
น้ำทะเลด้วยนะ
น้ำ
น้ำทะเล
อืม
ทะเล
มัน
ด้วยน้ำ
เหนียวเหนียว
เหนียว
ทะเลเหนียวก็ยังนี่
แต่ผมไปผมยังเมื่อยผมยังนี่เนาะ
เฮ้ยดีแล้วเทบักลาบ่ลงท่านลงน่ะสิเมื่อยก็หัน
เนาะ น้ำทะเล
โอ๊ยเมื่อวานนี้คืนน่า
ขึ้นบ่ได้หน้า
ด้วย
กลัวมากดีนะลูก
เมื่อยคือหยัง
แต่ว่าเวลาเล่นไปมันสนุกนะคลื่นเยอะๆนะเล่นด้วยไอ้
ไม่ลง อืม
พูดอีแม่
เรือกล้วยอะมันจะสนุก
ยายาตุกเพิ่นกำลังสางผมให้หลาน
มันโดดไงมันโดด
ผมหลานเหนียวเหนียวอีแม่เอ้ย
เหนียว
ลมทะเล แม่นเราจามฟิตฟิตอยู่บ่ออกจันเมื่อวานนี่
อันผมคือหยิกอัน
จริง ๆ ผมเราลื่นสลวยคือหยังนี่มาเมื่อที่แรก
เออนิ่มอุ้ยตาย
เออ
ไม่ตอนแรกอะนิ่มนิ่มเลย
เอาเปิดหน่อย เปิดเมงหน่อยเปิดเมงหน่อย
เออเอาส้มนี้ล่ะ
เออ เปิดเมงบ่ใส่เบิ่งดู
เอาส้มนี้ล่ะลูก
เอ้ย
เมงเปิดเมงก็รอ
เหรอ
อืม
เซตใหม่เซตทรงผมใหม่หน่อย
อืมเช็ด
เอาหลายๆทรง คนเขาหล่อเนาะ
ผม
เฮ้ย
ลูกครึ่งนี่นี่
อยู่อยู่ท่าไหนก็ท่านั้นจ้ะเพราะหัวเหนียวมาก
อุ้ยเบิ่งเนี่ย
ลูกครึ่ง
ผมน่ะแม่ผมน่ะคือให้
อืม
นั่นน่ะ
ว้าย เฮ็ดจังไดก็รอ
หน้าเขาเป็นเลนไง
อะเอาอีแม่เลยท่านี้
เดี๋ยวขอยเซ็ตกล้องเขาก่อน
เป็นเลนดิ เอ้ยเห็นฟันด้วย เห็นฟันด้วย
โอ้หล่อเนาะ
น่ารักจุงเบย น่ารักจุง
เหมือน
คนตา
เบย
เหมือนมีมีเศษอะไรเข้าไปในข้างใน
เพิ่นเนาะ
ลูกต้อง
ต้องเอาไอ้นี่เช็ด
เช็ดหน่อยเอาทัตบัตรอะ
ก็ได้ชู้แล้ว
เอาผ้าไอ้
เออ
เอาอะไรสิ
นี่เช็ดผ้าเปียกนะเช็ด
ทิชชู่ก็ได้ลูก
ใช่ใช่สำลีก็ได้
ให้ เออสำลี
แม่อยู่ท่านี้ก็ได้
อืม
เออถ่ายรูปแล้ว
อืม
โอ้ยบ่คือไว้บ่ต้องนั่ง
ใช่ไหม
เรายืนเรายืนถึงจะน่ารัก
อุ๊ยรอหลาย
ถ้าเรายืนถึง
รอ
โอ้หล่อหล่อเนาะ
จะหล่อ
รอหลาย
อืม
สุดเพิ่นพุ่นน่ะ
สวรรค์หลายแม่
สะออนสะออน
อืม
สะออน
สะออนชุด
สะออนด้วยสะออนหลาน
สะออนชุด
เปิดเมงหน่อย เปิดเมงรับทรัพย์หน่อยอ่า
อีเมียก็ได้เนาะ
ชื่อ
เปิดเมงไง
หิวข้าวบ่ล่ะลูก
มือเขาปะ
ยังบ่ทันได้หิวดอกแม่
อืมอืมเอาแม่
เดี๋ยวจักหน่อยก็จั่งสิอาบน้ำแล้วล่ะ
อืม
สวัสดีครับ
อาบโลดลูก
เพราะว่าออกไปอั่นออกไปงานครูเพิ่
ขอบคุณครับยาย่า
เพื่อเราเตรียมเออ
นตอนเที่ยง
เพื่อเราเตรียมนั่นเตรียมนี่
ออกเที่ยงเหรอเขาเขาเขาเตรียมงานจังเขาไอ้ซีนะ
เก้าโมงนะเขาเริ่มไอ้นี่
ไม่เขาเขาเขา
ขอบคุณครับ
ตอนนี้เขาคงเตรียมแล้วล่ะทางทาง
เริ่มขบวนนะ
ไม่ใช่
วัดก็
ยาย่าขอบคุณครับ
สี่เพราะเพราะว่าสี่โมงเขาน่าจะเผาเสร็จหมดใช่ไหม
สี่โมงครึ่ง
สี่โมงสี่โมงเย็นใช่ไหม
สี่โมงครึ่ง
เขากำหนดเวลามา
สี่โมงสี่โมงครึ่งเขาก็เลื่อนไอ้นี่ไง
อืม
ที่มี
ไม่สามโมงครึ่งเขาเลื่อนศพแล้วก็สี่โมงก็ทำพิธีตรงหน้าเออสี่โมงแล้วก็
สี่โมงเผาไงเผา
บ่ายสองเขาก็สวดแล้วเขาเจ้าว่า
ก็เสร็จ ใช่ เออ
ใช่
ก็บ่ายสามก็เคลื่อนศพ
มันมีอยู่ในมือถืออยู่อะ
ไปสู่เมม ก็สิบหกนาฬิกา
พิธีการ
สิบหกสามสิบ
สามสิบอืม
ยานางกับยาตุกไปยืน
อืม
เย็นนี้หรือเปล่า
แดดมันส่องตา
นั่นแหละมา
เธอ
มาตรงนี้มาตรงนี้
นี่มันย้อนแสง
มาตรงนี้
หันแม่ตู้หันมา
แต่ผมยังแสบตาเนาะ
ยกมือเอาแกนขึ้นหน่อย
จ๊ะเอ๋
สวัสดีครับ
เออ นั่นแหละ
เธอ
ยกมือขึ้น bye bye
bye bye เฮ้ยตาลาย
bye bye
โอ้คิดพ่อคิดฮอดพ่อเลยคิดฮอดโอเค
รอหลาย
เธอ
รอหลายอีหลาคำเพียงอีแม่
bye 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 bye
อืมแล้วยิ้มใส่กล่องอ่ะเจ้า ผมเพิ่นน่ะ
ตาหากเนาะ
เออ ผมเพิ่นน่ะไม่
อีแม่มาสิ มาเซลฟี่
เป็นเด็กหน่อย เป็นเด็กหน่อยที่เนาะ
หล่อหล่อหล่อมาก
ตาหัก
น่ารักไงใคร
น่ารัก
ตาหักมากเลยไผเห็นไผก็อ่อนซ่อน
เห็นใครก็หลงไง อาม่ามาเซลฟี่สาม
มาเอาละเสื้ออาถ่ายรูปให้แม่
กับหลาน
แม่จะไปลงภาพลงภาพนิ่ง ภาพนิ่งอะได้บักลาพยายามลงหลายๆภาพนิ่งอะ
ไออีแม่ต้องเลยมันเป็น
อ่ะ เออ bye
ก็เก่ง
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย โอเค
อ๋อรัวๆกดรัว
รัวๆเลยลูก
โลโล
ๆของพ่อกดรัวๆเลย
หนูรัวๆเลยย่าจะบักลาก็ลงภาพนิ่งหลายๆภาพนิ่งอะได้
คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับแม่มี่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเชิญ
ยาตุก.